ท่านพระครูวิมลธรรมานุศาสตร์ เจ้าคณะอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าอาวาสวัดเขื่อนผาก อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
บ้านเดิมได้อยู่น้ำแพร่พ่อแต้ชื่อว่าพ่อนานอ้าย แม่บัวเขียวเข้าโรงเรียนบ้านน้ำแพร่ จบจากบ้านน้ำแพร่แล้วก็ไปต่อ โรงเรียนแจงกุเรือง จบม.3 แล้วก็มาบวชมาเป็นขยมอยู่น้ำแพร่ได้ปี แล้วก็มาบวชเณรบวชที่ถ้ำดอกคำตอนนั้นมีงานประเพณีถ้ำดอกคำเนาะเอาครูบาวัดบ้านโป่งมาเป็นอุปชา อยู่วัดน้ำแพร่ได้ปีหนึ่ง จากวัดน้ำแพร่ก็ไปอยู่วัดปันตอง3 ปี จากวัดปันตอง 2509ก็ไปอยู่ที่วัดพระบาทตากผ้า18 19 20ไปเป็นพระอยู่ที่วัดพระบาทตากผ้า แล้วก็มีพระ หลวงพ่อหลวงปู่ พระ พรหมจักรสังวรเป็นนั่นอุปชามีอาจารย์มหาทรัพย์เป็นกรรมวาจาจารย์ แล้วก็มีอาจารย์เนื้อเฟื่อเป็นอนุสาวนาจารย์ จากวัดพุทธบาทตากผ้าแล้วก็ปีกมา อยู่วัดถ้ำดอกคำ อยู่วัดถ้ำดอกคำ อยู่วัดถ้ำดอกคำได้อยู่ ตั้งแต่พ.ศ. 2512 2518เป็นเจ้าวาดแล้วเป็นเจ้าหน้าตำบลน้ำแพ จากนั้นก็ลาจากวัดถ้ำดอกคำก็ไปอยู่วัดทุ่งลานากรุงเทพมหานคร อยู่วัดทุ่งลานาได้แห่งพรรษาหนึ่งไปเรียนวิทยุโทรทัศน์ แล้วก็ไปสอน ธรรมะให้ละอ่อน ได้อยู่ปีปลาย พอหมอสุขก็เลยไปต้อยเอาตัวหน้ามา อยู่วัดน้ำแพ อยู่วัดน้ำแพได้อยู่มาถึงปีแล้วก็เขานิมนต์มาอยู่นี่ปี2522รักษาการเจ้าวาดก่อนรักษาการเจ้าวาดได้ปี จากนั้นก็คือเป็นเจ้าวาด โรงเรียนปริยัติธรรมเครื่องภาควิทยาก็จากการที่เริ่มแล้วนี่ไป วัดเจตุพลก็ไปรู้จักกับเจ้าวาดวัดเจตุพล อาหารเปิดโรงเรียนปริยัติธรรม แผนกสามัญ ก็เลยว่าเอ๊ะเขาจะเป็นสาขาเพื่อนได้ก็หายนะก็มาปรึกษาหรือทุกเจ้าต้องแพ้มันก็ดีก็ ปรึกษาหรือเจ้าวาดวัดเจตุพลทำ เราอาจารย์ตั้งไปเลยก็ได้2544 45นั่นนะ เอาละอ่อนในอำเภอเป้าเนี่ยกันผ่านเรียนในอำเภอเป้าเนี่ยมาเรียนเปิดม.1 ก่อนเปิดม.1 เปิดในศาลานะศาลาบาทเนี่ยศาลาบาทเปิดม.1 ทำปีกับม.2 ทำปีกับม.3 เรื่องทุนนี่ก็จัดการออกคนเดียวหมดเลยนะอาคารนี่ แรกๆมันนี่ก็ให้ห้อมกันเนี่ย ให้ห้อมกันแล้วก็พอดีได้ทุนจากสำนักงานพุทธสำนักงานพุทธศาสนามาช่วยแล้วก็มันบัตรเซตอ่ะมันบัตรเซตได้อยู่จ้านเดียว เขาโครงการนั้นมี3จ้านกันนะแต่ทีนี้มันได้จ้านเดียวอยู่ แล้วก็พอดีทางสโมสรไลออน ผู้จัดการกาดนวรัตน์แล้วก็ นายประสาทไว้ลงทุนกันมาสร้างต่อนึกว่าจะบาเซตแล้วนะ พอดีว่าโยมอะไรจื่อเป็น ฉันลืมไปแล้วเนี่ยเป็นว่าไหนๆเขาก็ ขึ้นสร้างเวลาเขาก็สร้างมันเซตไหนนะ เอาอย่าจันสร้างต่อทำจันเดียว ก็มีครูบาวัดพุทธบาทตากผ้านะครับจากนั้นก็มี อาจารย์พระครู วัดตุลนาทำตัวอาจารย์แดงนะก็ สอนไอ้แบบสติปัฏฐานสี่อ่ะยุบหนอพองหนอเนี่ยก็ได้ สติควบคู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอนะ เพื่อมาอยู่ที่ สร้างมาเรื่อยๆจาก ในวัดก่อนเนาะมาเพียวก็วิหารยังมาเสร็จเดียเอาก็มาสร้างวิหารต่อไปนะ จากนั้นก็สร้างศาลาลายนะ ศาลาลาย จากศาลาลายก็ สร้างอุโบสถรื้ออุโบสถหลังเก่าสร้างอุโบสถหลังใหม่ จากนั้นก็มาแปลงกุฏิจากแปลงกุฏินั่น เดี๋ยวเรารื้อกุฏิหลังเก่ามาแปลงกุฏิหลังใหม่ตั้งนี้ครับ หลังใหญ่นะ จากหลังใหญ่แล้วก็มาอยู่หลังน้อยแล้วหลังนี้ ตอนนั้นนี่ มีโยมธีรศักดิ์เป็นมา ถมที่ที่เขาอยู่เดียวนะ มาถมที่พอถมที่เรียบร้อยเพิ่งก็มาสร้าง หอฉันจากสร้างหอฉันก็สร้างกุฏิกรรมฐาน กุฏิปฏิบัติธรรมกรรมฐาน แล้วก็โรงครัว โยมธีรศักดิ์ถามว่าที่นี้เป็นที่ของใครวะที่ของวัดนี่แหละ แล้วถมไม่ได้เหลือว่ะ แต่ถ้ามันมีเงินมันก็ถมแล้วไงเนาะก็ดีงั้นผมจัดการถมให้ไว้อ่ะก็เลยเอารถไปขุดหนองยางมาถม
5 to 9 อัพ เคล็ดลับคนแก่